อืม อืมครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนนะครับเอาพี่น้องมาคนเดียวมีในเมนูบ้านๆแซ่บๆพี่น้อง ปิ้งปลาดุกนาพี่น้องนี่ สองหีบเลยพี่น้อง สองไม่หีบแล้วก็ ป่นป่นเห็ด ป่นเห็ดอันเห็ดฟางพี่น้องพุ่นนะโอ้ย แต่แซ่บขนาดนี้พี่น้องเด้อมาพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันแล้วก็มีส้ม ส้มผักบัว ส้มผักบัวยายหลอน กำลังเป็นพอดีพี่น้อง มามาแซ่บๆนำกันนะครับเด้อเป็นเมนูบ้านๆง่ายๆเลยวันนี้เฮา <laughs> กับข้าวเหนียว ฮ้อนๆได้เก่า กินง่ายๆพี่น้องเลย บ่ได้กินโดนเลยซุปเห็ดฟางไอ้ป่นเห็ดฟาง อืม แซ่บของแท้เลย ป่นหรือซุปอันเดียวกันเลยพี่น้องเนาะ <laughs> อืม ลงปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกนา ปลาดุกนาธรรมชาติครับ มันปลาดุกเลี้ยงนะครับ โอ้ เป็นเมนูง่ายๆเท่านี้ อืม กินผู้เดียวมาเนี่ย แต่แล้วเพิ่นได้แนวกินอะไรพี่น้องมากินข้าวแล้ว ก็เลยบ่ได้มา อืม ไหลไปแล้วพี่น้องไหลออกไปแล้ว บ่ได้กินโดนแล้วครับ อืม แซ่บพี่น้อง ป่นเห็ดเห็ดฟาง เมนูง่ายๆเลยมัน มันบ้านเฮา รับชมอยู่ในวัดได้กับคอมเมนต์มาได้พี่น้องเนาะ อืม อืมครับเว้ย แต่ว่าป่นเห็ดนี่แซ่บ ป่นเห็ดฟาง ส้มผักพอดีเป็นครับ กับปุ๊บเอง ไม่น้อง อืม ผักกาดหิน อืม เมนูรวมมิตรก็ได้พี่น้องมาเลย <laughs> สามอย่างกันเลย แซ่บเลย ที่จริงกับ วิธีบ้านเฮาเนาะวิธีคนอีสานบ้านเฮาก็กิน กินข้าวห่วมผ้ากันเลยพี่น้องมันจะมีหลายอย่างนะครับ ส้มตำปิ้งปลาปิ้งเป็ดปิ้งไก่นะครับ ป่นสินะในในพระเขาอันเดียว นี่คือคือวิธีบ้านเฮา นี่แบบนี้เลยพี่น้องกินมันแซ่บ มันมันได้หลายอย่าง ได้แนวแนวกินหลายอย่างนะครับ มันว่าจะกินอย่างเดียว หลายอย่างไม่แซ่บ สมบัว กำลังเป็นพอดีพอดี อืม ลืมสอนพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาสอนมัน ลืมสอนเลย นี่ สดเลยพี่น้องยกคัก อืม อืม คักบอล สุดยอดความแซ่บเลยพี่น้อง ป่นเห็ดฟางบ่ได้กินโดนหรอก มันยุบบ่ค่อยได้อะ ปลาดุกเนี่ยเป็นปลาดุกนาธรรมชาติพี่น้อง ข้าง พี่น้องมันเอามาให้ เพิ่นสาปลานะสูบปลานะพี่น้องมันเอามาให้ มาปิ้งแซ่บๆ อืม คักเลยพี่น้องเมนูบ้านเนาะ แซ่บดี ใบไม้อิ่มพี่น้องโอ้แซ่บ อืมอิ่ม แซ่บดีพี่น้อง เมนูบ้านๆเฮา เมนูรวมมิตรก็ว่าได้ ป่นเห็ดฟางนะครับ อัน ส้มผักบัว ปิ้งปลาดุกพี่น้อง แซ่บของแท้ เป็นเมนูรวมมิตรอาหารบ้านเฮากินง่ายๆพี่น้อง บ้านๆแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับวันนี้เราไม่ได้มากินน้ำเพิ่นได้แนวกินเลยพี่น้องก็เลยบ่ได้มากินน้ำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังจะว่ากันขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ผู้ใดรับชมอยู่จังหวัดใดก็ คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องนะครับได้ยังกินข้าวเช้านำกันนะได้ยัง ได้ยังได้ยังกินข้าวเช้าพี่น้องครับเอาแซ่บๆเพื่อกันนะพี่น้องเด้อเอาวันนี้ผมยังหลายเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ